กันบอกบุญให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชน
ครับผมสวัสดีครับช่องพ่อดินแม่นิดพาเพลินตอนนี้เราอยู่ที่
น่าได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลเอาทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทรับหลวงพ่อพุทธชินราชไปเลยจ้ะอ้าวขออีกหนึ่งองค์นะเอ๊ะทำไมมันใส่ตู้ไม่ได้สักทีใจเย็นๆจ้ะคุณโยมอ่าจบอธิษฐานเสียก่อนนะเอาทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะอ่ะจบอธิษฐานแล้วก็ใส่ลงไปในตู้เลยจ้ะ
วัดบำเพ็ญเหนือบำเพ็ญใต้วันสงกรานต์นะครับ คนจะเยอะ ค่อนข้างจะเยอะครับ น้ำไปสงน้ำพระแล้วก็น้ำหอมครับ อันนี้ขวดเท่าไหร่ครับเนี่ย หยอดตู้เนาะ ครับผม
โยมบอกว่าถ้าไม่ครบเนี่ยนะต้องไปหาขอเพื่อนมาก่อนนะการทำอะไรก็แล้วแต่นะเราจะได้ประสบความสำเร็จให้บุญกุศลของเรานั้นได้กุศลแล้ว
ได้ขวดน้ำมาแล้วครับ ขวดน้ำกับน้ำหอมมาแล้ว คนเยอะครับคนเยอะ สาธุ
นะก็มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลมาร่วมกันต่อแบงมาร่วมกันต่อบุญนะอีกหนึ่งร้อยบาทนะมารับชินราชไปด้วยคุณโยมนะนี่ขออนุโมทนาบุญกุศลได้จากคุณโยมนะเพื่อนทำแล้วนะก็บอกว่าข้างหลังก็ต้องมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลอีกแล้วนะขออนุโมทนาบุญกุศลทุกคนทุกท่านว่าอย่างไรเอ่ย
ครับ ขอให้ผู้ขา มีแต่ความสุขความเจริญ อ่าสุขสมหวัง สุขสมหวังดังปรารถนา ร่มเย็นเป็นสุข ร่มเย็นเป็นสุข
พรุ่งนี้ส่งน้ำพระเวลา สิบสี่นาฬิกานะมีทั้งน้ำมีทั้งน้ำอบเลย <laughs> สัวนาสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานาทำการพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าอย่างไรทางโน้นเป็นลงทานเหรอนะ นะครับวันนี้ก็มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลมารุนะ
ร่มเย็นเป็นสุข ครับผม ร่มเย็นเป็นสุขกัน คนค่อนข้างเยอะครับผม ร่มเย็นเป็นสุข
นะก็มีน้ำอบนะแล้วก็มีน้ำนะให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนได้ร่วมกันบูชานะเป็น
เออผู้ขาในนี้ถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ความสุขความเจริญ ครับที่
เวลาสิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป
วัด
นะก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันบอกกันต่อๆไปว่าวันพรุ่งนี้วัดบำเพ็ญเหนือมีการส่งน้ำพระภิกษุสงฆ์และองค์สามเณรมาทำการแสดงที่วัดบำเพ็ญเหนือใน
บำเพ็ญเหนือครับ เงินสมทบเงินทำบุญ ก็จะมาบูรณะโบสถ์นะครับ ขอดูลอตเตอรี่
วันสงกรานต์ในวันพรุ่งนี้นะก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป
เจ็ดเก้าแปดมีไหมครับ
นะโยมก็จะสงสัยว่าเอ๊ะ
สองใบเป็นชุดมีไหม
วันนี้มีอะไรบ้างนะในช่วงเช้าเราก็มาร่วมกฐินมาร่วมกันรับพรนะมาร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรมแล้ว
อ๋อ อยากจะได้เป็นชุดสองใบเจ็ดเก้าแปดมีไหมครับ
นะก็มาร่วมกันถวายสังฆทานก็ดีนะหรือจะร่วมกันบริจาคโลงศพให้กับผู้ยากไร้ก็ดีนะให้แต่ติ๊กตกพระตุ๊กแก่พระคุณโยมยังหยุดฟังได้
เจ็ดเก้าแปดเนาะ ครับผม หาลอตเตอรี่ครับผม
นับภาษาอะไรกับพระคุณเจ้า
มาทำบุญแล้วก็ต้องมา
นะที่เป็นสะพานบุญให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนแล้วนะโยมที่
เสี่ยงโชค เพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภ โชคดีนะเพิ่น
ทำใจพ่อแม่พ่อบุญด้วย
ที่จัด ให้ส่งน้ำพระกัน ไหนนอก ด้านมุมด้านในก็จะประมาณนี้ครับ ตักแป๊บขอทางแป๊บ ไปครับตลาดคนเลี่ยม เทศกาลสงกรานต์
นะครับบางทีอาจจะไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะ ทำบุญเสร็จออกจากวัดนะครับ
มาพร้อมพี่เบิ้มเหมือนเดิม บรรยากาศอาจจะไม่ค่อยคึกคัก บรรยากาศอาจสิบ่ค่อยคึกคักคือวัดบำเพ็ญเหนือปานใดแต่ว่าก็ ไม่ธรรมดา บรรยากาศ
ก็จะมีปัจจัยทำบุญไปแล้วนะครับย้อนน้ำ
วันนี้มาคนเดียวครับวันนี้ แฟนทำงาน
ย้อนย้อนน้ำศักดิ์สิทธิ์ย้อน ที่สุดนะครับที่หลายๆท่านมาทำบุญนะละเอียดนะครับฉะนั้นก็
วันหยุดของเรา วัดบำเพ็ญใต้
อย่าได้เอาน้ำไปสงเข้าไปในตลาดนะครับ
ก็จะมีความคึกคัก
ตรงนั้นให้ทำบุญเป็นปัจจัยนะพี่น้องเนาะ ขอขอทำอย่าได้เอาไปน้ำไปคิดว่าไปส่งน้ำตรงนั้นได้นะครับไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปส่งน้ำ
นะครับเพราะว่า ตรงนั้นมันมีทำบุญไว้นะครับอาจจะไปทำให้
เดี๋ยวเราจะพาไปส่งน้ำพระกันครับ
เงินเปียกเงินเสียหายได้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ท่านได้มาทองทำบุญถวายสังฆทานปิดทองหลวงพ่อนะทำบุญในส่วนต่างๆเนี่ย
บรรยากาศ จะแลก
นะครับ ก็จะเป็นปัจจัยในส่วนที่จะดูแลวัดวารามแห่งนี้
แลกแบงค์ได้ที่ไหนครับ
นะครับ
แลก
เสร็จสิ้นงานนี่ก็จะรวบรวมนะครับ มีมากน้อยเท่าไหร่ก็จะดูแลวัดแห่งนี้แหละนะตรงไหนมันทรุดมันโทรม ตรงไหนมันซ่อมมันแซมมันนั้นท่านที่มาทำบุญนะครับก็ถือว่า ท่านเป็นอีกผู้หนึ่งการดูแลนะครับ วัดก็จะได้อยู่ จันยงจันลงคงไว้นะครับถ้าไม่มีศรัทธาจากท่านทั้งหลาย
ส่งน้ำพระครับ อ่าให้ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข
วัดก็คงอยู่ไม่ได้นะครับ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย
อยู่ร่มเย็นเป็นสุขสดชื่น
บ้านจะสวยเพราะมีวัด ดัดนิสัย
ครับผม
บ้านกับวัดขัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง วัดกับบ้านพัฒนาศึกษาจิตสิ่งใดผิดติดขัดจัดแก้ไข วัดกับบ้านพัฒนาหูตาไวกำจัดภัยให้ราบต้องฝ่าฟัน
ครับ
วัดกับบ้านพัฒนาดังสาธิตดังนิมิตเมืองแมนแดนสวรรค์ วัดกับบ้านพัฒนาพร้อมหน้ากันเชื่อมสัมพันธ์มั่นคงทำรงไทย
ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขความเจริญ
วัดของเราใครเห็นเล่าเขาจะสร้าง วัดจะร้างถ้าเราปลีกหลีกคนหนี วัดกับบ้านต่างร่วมกันสามัคคี
ครับ
วัดจะดีบ้านต่างหากทั่วฟ้าเอ่ยพี่น้อง
เย็นเป็นสุข
นะครับฉะนั้นก็
วัดองค์พระองค์ใหญ่รูปใหญ่ครับ
ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านมา ทำบุญนะครับ เมื่อท่านจะได้ดูแลนี่แหละด้วยปัจจัยของท่านทั้งหลายนี่แหละนะท่านได้บุญนะครับท่านทั้งหลายได้บุญนะครับวัดก็ได้ปัจจัยในการดูแล
มาคนเดียวก็จะประมาณนี้ ขออนุญาตครับ
ศาสนสถานนะครับให้ดำรงคงอยู่นะครับ
อ่า ขออนุญาตศาสตร์ก็แล้วกัน
ก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและบ้านจะเป็นชาวบ้านที่ดีก็ต้องอาศัยวัดเป็นสถานที่ขัดเกลาจิตใจ
รวม ก็จะประมาณนี้ครับ
วัดจะเป็นวัดที่ดีวัดที่พ้นเปรตสัตว์อสุรากุศลนำบุญทุนค้ำสู่สวรรค์ชั้นนิพพาน
รับน้ำนะครับ มีการหยอดตู้ หยอดปัจจัย
ถ้าทำชั่วจะพาตัวไปสู่ทุกข์ถ้าบันบุกในนรกในสถาน
หยอดปัจจัยก็จะ เดินส่งน้ำพระ
ต้องทนทุกข์เวทนาสุดประมาณขอเชิญท่านหญิงชายสร้างความดี
ส่งน้ำพระกัน ก็จะมีพระ
นะครับ
พระพุทธรูปแต่ละรูปแต่ละปางนะครับ
เราจะสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างหากที่เราทำนำสนอง
วางเรียงราย ให้เราได้ส่งน้ำกัน
เราทำดีมีสุขได้สมใจปองทำชั่วต้องมีโทษใจไม่มองเลย
เป็นแถวเรียงรายนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่
นะครับ บุญคือความดีแห่งชีวิต
อยู่ระหว่าง
นำดลจิตพบสุขทุกสถาน
มุมซ้ายกับมุมขวา
บุญนำให้ทรัพย์ยิ่งเจริญทานบุญนำผ่านสุขจบความร่มเย็น
ครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งน้ำพระพุทธรูป
บุญช่วยให้ผิวพรรณสีสันสวย
องค์ใหญ่ครับ
บุญช่วยให้หลับฝันอันสลวย บุญช่วยให้เบิกบานบุญจะนำตามลิขิตชีวิตตนติดตามตนต่อไปในโลกา
ส่งน้ำพระ
อยู่ก็ดีไปก็ดีมีประโยชน์ได้สร้างโบสถ์สร้างวัดด้วยหัตถา
ความสุขความเจริญ ความสุขความเจริญ
ได้ช่วยชาติบ้านเมืองเรื่องลือชายได้สมยาวีรชนคนดีเอ่ย
ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข
ดินจะกบลบกายวายสังขารไฟจะผ่านชีพให้มาลายสูญแต่ความดียังเทวดาคุ้มครองกันทุกคนทุกท่านนะครับ
สุขภาพแข็งแรง ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆ ผม
อย่าเจ็บอย่าจน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
ก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ฉับกั้นช่วยปกป้องอภิบาลท่านทั้งหลาย
แล้วด้านบนนี่ผมก็จะไปใส่ปัจจัย
แคล้วทุกโศกโรคบันดาลอิทธิผลประมลปี
ขึ้นข้างบนเลยครับ ข้างบนเลย
มีลาภยศสรรเสริญเจริญยิ่งประสบ
ข้างบนเลยครับ
จตุรพรได้พิพัฒน์สวัสดีปลอดราคีเปรียบจันในวันเพ็ญ
ใส่ปัจจัยด้านบนครับ
ประสงค์ใดได้สมดังมโนรสเกียรติปรากฏจำใจไร้ทุกเข็น
สาธุสาธุเด้อขอให้พวกข้ามีแต่ความสุขความเจริญ
บรรลุล่วงออกดับและหยุดเย็นได้รู้เห็นพุทธธรรมสำราญเถิดสาธุนะครับกับพี่น้องนะครับ
ร่มเย็นเป็นสุขเฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังครับ ครับผม ไปครับ
คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณคุณแม่
สาธุสาธุ
นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับคุณน้องหลายๆท่านนะครับก็ขอโมทนาทำบุญให้พร้อมนะครับปัจจัยทำบุญเตรียมได้เลยนะครับถือถือไว้ในมือนั่นแหละ
สาธุให้สมหวังสมหวังสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย ไปครับไป คนก็หลั่งไหลมา ไม่ขาดสายครับ
แล้วก็เดินเรียงปัจจัยก่อนที่จะหยอดไปในตู้สาธุให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็รับขันน้ำขันน้ำอบน้ำหอมขันน้ำดอกไม้นะครับไปส่งน้ำพระไปทำความดีนะครับเป็นบรรยากาศ
ครับดูครับ ถึงอากาศจะร้อนแต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ทุกคนมีจิตศรัทธา บรรยากาศที่ วัดบำเพ็ญเหนือบำเพ็ญใต้ณเวลาแห่งนี้ คนค่อนข้างหลายครับของเทศกาล วันหยุดสงกรานต์ บรรยากาศดีบรรยากาศดี ครับ สุดยอดสุดยอดครับ
อ่ามีไหมจ๊ะเด็กๆนั่งฟรีนะคะนั่งเรือท่องเที่ยวนะคะ
อยากกาแฟครับอยากกาแฟ
ไปตลาดวัดชีมีวีนะคะ
ขอกาแฟดำ จาก
นะคะ เป็นเรือท่องเที่ยวนะคะ สนใจนั่งเรือท่องเที่ยวนะคะ เด็กๆให้นั่งฟรีนะคะผู้ใหญ่ท่านละสี่สิบบาทค่ะตั๋วไปกลับนะคะ
กาแฟดำครับ
ไปกลับหนึ่งรอบนะคะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วพากลับมาส่งที่เดิมนะคะ ตลาดนัดขวัญเรียมค่ะซื้ออาหารลงทานในเรือได้นะคะ
ราคา
ให้อาหารปลาในเรือก็ได้นะคะ
ตอนนี้ผมอยู่ร้านกาแฟครับรอกาแฟอยู่ หากาแฟไม่ได้กาแฟดำ ง่วงนอน ง่วงนอนมาก ค่อนข้างเยอะ กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล เอาเย็นก็ได้ครับเย็นก็ได้ อากาศร้อนต้องกินกาแฟเย็นครับ ได้กาแฟมาแล้วครับ ได้กาแฟมาแล้ว นั่งจิบกาแฟก่อน นั่งจิบกาแฟก่อน อากาศร้อนไหมครับ พาเดินครับพาเดิน ปีนี้น่าจะเป็นรอบที่สามที่สี่แล้วครับ แต่ครั้งนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลสงกรานต์ครับช่วงนี้ ก็เลยสีคนหลาย อบอุ่นอบอุ่นครับคนหลาย สนุกสนุก ทำบุญ ว้ายสดชื่นสดชื่น กาแฟเย็นๆ เข้าเข้ามาเป็น เยอะ เดี๋ยวผมต้องติดตาม แผงลอตเตอรี่ ผม ให้ ไปต่อ
หกสิบเจ็ดนี่เลยนะครับอ่าส่งน้ำโต๊ะสุดท้ายแล้วอย่าลืมทางซ้ายมือด้วยนะคุณโยมอาจเป็นงานของวัดเราเองแล้วนะก็ต้องขออนุโมทนาบุญกุศลทุกคนทุกท่านนะครับได้สละเวลาอันมีค่าของเราแล้วใส่ลงไปในถุงดำเลยนะอ่าถ้าคุณโยมบอกว่าไม่เอากลับไปก็ใส่ลง
ค่าเก็บบรรยากาศ เหมือนเดิมอีกครั้งครับบรรยากาศ